คนเขารู้เรื่องการซื้อเสียงกันทั้งประเทศ มีแต่คนกลุ่มเดียวที่ไม่รู้ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง อันเนี้ยก็อย่าให้เสียงครหาแบบนี้เกิดขึ้นในการเลือกตั้งคราวนี้อีกนะครับ ท่านอุตส่าห์เปลี่ยนชุดใหม่กับทั้งชุดแล้วนะ แล้วก็ดูความตั้งใจท่านเนี่ย ก็ดูตัวประธานดูตัวคนใหม่ต่างๆที่เข้ามาก็มีความตั้งใจในการทำงานสูงนะครับก็อย่าให้ประชาชนผิดหวังครับ ก็ให้แง่คิดนะครับว่าไม่ว่าก่อนที่ท่านจะมาเนี่ย ท่านอาจจะไปขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากใครอะไรก็แล้วแต่นะฮะสมมตินะฮะถ้ามี
ค่ะ
แต่เมื่อท่านมาเป็นกรรมการการเลือกตั้งหรือมาทำหน้าที่ในองค์กรอิสระแล้วเนี่ย ท่านต้องลืมหนี้บุญคุณทุกอย่าง
อืม
นะครับ ไม่ว่าใครจะช่วยอะไรท่านก็แล้วแต่เนี่ย ถือว่าขณะนี้ท่านมาทำงานเพื่อโดยตำแหน่งหน้าที่มีสิ่งที่รับผิดชอบแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าท่านทำงานตรงไปตรงมาเนี่ย มันก็เป็นเกราะคุ้มกันท่าน แต่ถ้าท่านทำโดยประเภทว่าไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะปฏิบัติตนอย่างไม่เป็นกลางนะฮะวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย คนที่ช่วยเหลือท่านช่วยเหลือท่านไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องช่วยตัวท่านเอง แล้วก็ความเดือดร้อนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองด้วย